โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่กับช่องนี้นะครับอยู่กับผม HEDkhom เองนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหลังจากที่เราไม่ได้เข้า Blox Fruits มานานนะครับเราก็จะกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็คือ เขาคุยอะไรกันนะนั่นแหละครับเฮ้ยเขาด่าอะไรกันนะเอ้ามึงเงินอีกเฮ้ยเฮ้ยจะด่ากันได้ไงเอ้าเฮ้ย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 เออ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  เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกลัวเล่นไม่เป็นเฮ้ย ได้ โดนรังแกว่ะ ไม่ไหวแล้วนะ นายทำเราทำไมหนีแล้วตีตีตีไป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  นี่เป็นไงเราสู้เว้ยเราสู้เว้ยไม่อยากเถียงกับโอ้โห เฮ้ยน้องไอ้พูดคนแรงพูดแรงพูดแต่ละคนพูดแรงไปหรือเปล่า แล้วไอพีไอ้นี่ก็พิมพ์ไปแค่ค่ะ easy easy คนนี้ก็ด่าโง่สภาพโอเคมีคนโอ้ยเยโห น้องเอง donate ไปเลยโห เขาด่าอะไรกันครับเนี่ยเขาเดือดอะไรกันเนี่ยคนนี้หรือเปล่า เรียบร้อยหายไปหนึ่งมีอะไรกันเหรองูข้าหัวน้อยเอ้าเขาด่ากันโง่อะโง่อะไรเนี่ยด่าทำไมแถมโง่ตกน้ำโอ้โห เฮ้ยทำไมมาด่ากันโหดขนาดนี้เนี่ยอะไรครับเนี่ยดูเขาด่ากันดีกว่าโอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย ไปเข้ามางงเฉยด่ากันเฉยเลย โอ้ไปไปไปเดี๋ยวเราขออนุญาตไปสุ่มผลปีศาจก่อนนะครับ นี่ว่าจะได้ผลอะไรกดเลย สุ่มปั๊บ โอ้โห ไปถามก่อนนายเราได้ ผลนี้น่ะดีไหมเหรอ <laughs> เอ๊ะผลกิโลโอกาส 0.1 อะไรเนี่ยไม่ไหวแล้วนะมาหลอกเราว่าหลอกเราทำไมอ่ะแปลงร่าง โอ้โห เครื่องจะระเบิดเฮ้ย <laughs> เฮ้ยไปอยู่ที่ไหนวะเนี่ยไป ทุกคนครับป้าก็น่าจะมีประมาณนี้คลิปนี้ไม่น่ามีอะไรหรอกเข้ามาอ่านเล่นๆเฉยๆนะครับผมมาดูคนด่ากันนะขอประตูได้ไหมเดี๋ยวดูกระเป๋าผมก่อนนะครับว่ากระเป๋าผมมีอะไรบ้าง ไอ้ผลหัวใจเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตเดี๋ยวทำคลิปไอ้นี่ดีกว่าผลหัวใจดีกว่านะว่ามันดีหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละเข้ามาโมดูเขาด่ากันเฉยๆโอเคเนาะบ๊ายบาย